กวางตุ้งกรอบๆค่ะ แตงกวาหรือแตงล้านค่ะ แตงล้าน แมงลัก ยอดแมงลักหอมๆเลยค่ะ ผักบุ้ง แล้วก็ผักชีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพานและช่องคุณแม่เยอรมันนะคะ วันนี้พันจะพาทุกคนมาเก็บผักที่สวนหลังบ้านของเรานะคะ เป็นสวนผักไทยค่ะ เป็นผักไทยที่เราปลูกมาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรเก็บได้มั่ง แล้วก็มีอะไรที่เราสามารถนำไปทำอาหารได้มั่งนะคะ แล้ววันนี้จะเก็บไปฝากคุณน้าแล้วก็ไปฝากน้องสาวด้วยค่ะ มาเก็บผักกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านนี้นะคะ เป็นแตงค่ะ แตงล้านค่ะ แตง แตงของเมืองไทยแล้วนะคะ กำลังสวยเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ด้วยค่ะ เนี่ย เอาไปทำตำแตงนี่อร่อยมากเลยค่ะ ไซส์นี้กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากคุณน้าแล้วก็น้องสาวนะคะ เป็นต้นพริกค่ะ แล้วก็แปลงผักชีของเรานะคะ มาลงมือเก็บกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นมุมด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เรามีปลูกไว้แค่สามต้นเองค่ะ แต่ดูนี่เลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ด้วยเลย เล็กๆก็ยังมีค่ะ ยังไม่โต พริกกำลังออกดอกค่ะ ผักชี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เม็ดเมล็ดของกวางตุ้งนะคะ นี่ก็กะเก็บไว้สำหรับปีหน้าค่ะ เก็บเมล็ดพันธุ์เนาะไว้ปลูกปีหน้าปีถัดไปค่ะ นี่เก็บแป๊บเดียวก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ นี่คือถั่วฝักยาวนะคะ แต่ว่า ยังเล็กอยู่เลยค่ะ เล็กมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะทันได้กินหรือเปล่าปีนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะหนาวแล้วค่ะ เดือนหน้า ก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บยอดคะน้ากันต่อเลยนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็น คะน้าค่ะ โอ้ ต้นอวบใหญ่เลยค่ะ ส่วนต้นไหนที่เริ่มมีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ไว้ทำพันธุ์สำหรับปีหน้าและปีถัดไปค่ะ นี่เลยค่ะ ผักสดๆจากสวนแล้วนะคะ เป็นแปลงผักไทยเล็กๆหลังบ้านค่ะ แต่ก็พอได้กินค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแมงลัก แมงลักก็กำลังสวยเลยค่ะ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นมะเขือเทศ แล้วก็ เมล็ดผักชี ผักชีจีนนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปีหน้า นี่ก็จะเป็น คะน้าเหมือนกันค่ะ ลำต้นใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ ก็แปลงคะน้าค่ะ อวบมากเลยค่ะ ใบเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวเก็บไปแบ่งญาติๆทานกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งด้วยนะคะ ผักชี ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าจะเลือกเอานะคะ ถ้าต้นไหนแก่แล้ว มีดอกแล้วเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะ เอาเฉพาะที่ยังไม่มีดอกเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นคะน้าปลอดสารนะคะ ผักปลอดสาร ผักออร์แกนิกค่ะ ดูใบ ใบใหญ่มากเลยค่ะ แปลงผักชีนะคะ ก็ผักบุ้งค่ะ ต้นมะเขือเปราะค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นบัวฝรั่งนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกสวยๆเลยค่ะ นี่คือสกินีค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นฟักทองค่ะคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบวบอีกต้นหนึ่งนะคะ ค่ะ ต้นมะเขือเปราะค่ะ นี่ก็มะเขือเปราะค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บคะน้าได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะ อวบๆเลยค่ะทุกคน สวยด้วยนะคะ กรอบเชียวค่ะ แล้วก็ แตงร้านของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อด้วยเก็บผักบุ้งแล้วก็ผักชีกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราเก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะหนึ่งตะกร้า ผักที่เราได้มาก็จะมีนี่เลยค่ะ ผักชีนะคะ ต้นใหญ่ๆ ขาวๆอวบๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ผักบุ้ง นี่ก็ได้ผัดพอดีค่ะสำหรับหนึ่งคน ผัดผักบุ้งเนาะ แล้วก็คะน้าค่ะ ทำคะน้าหมูกรอบ ทำข้าวผัด หรือทำราดหน้าคะน้าก็ได้ค่ะ นี่ก็ใหญ่อวบเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นใหญ่ค่ะ แตงค่ะ ตำแตงผัดแตงกวานะ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ เป็นผักปลูกเองค่ะ ผักปลอดสารเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปแบ่งญาติๆเราทานกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักจากสวนหลังบ้านนะคะ ผักไทยๆของเรา ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กวางตุ้งกรอบๆค่ะ แตงกวาหรือแตงล้านค่ะ แตงล้าน แมงลักยอดแมงลักหอมๆเลยค่ะ ผักบุ้ง แล้วก็ผักชีค่ะ